โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมอยู่กับผมแอลนะครับผมวันนี้อยู่ในแบบ Anime Punching Simulator นะผมก็วันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะผมก็เป็นอัปเดตที่ อัปด่านใหม่เข้ามานะผมแล้วก็เพิ่ม ที่ฟาร์มใหม่ๆมานะผมตอนนี้นะแล้วก็มี Code ใหม่มาสอง Code นะผมเดี๋ยว ให้ดูกันเลยนะผมว่าเออมีอะไรบ้างนะอัปเดตทุกอย่างเลยสำหรับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ เอ่อดูคลิปต่อได้ครับผมอาจจะมีประโยชน์อะไรสักอย่างที่ทำให้คุณ เล่นได้สบายขึ้นนะอาจจะไม่ต้องไปหาตัวลับอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็จะมาบอกในคลิปนี้ด้วยนะครับโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าก็อัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตที่สองนะผมต่อที่ที่ผมลงคลิปล่าสุดเนาะ ซึ่งมันมีอัปเดตอีกอัปเดตหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำไว้ก็คืออัปเดตของ เอ่อไฟฟอร์สนะผมก็คือเมืองนี้นะเมืองนี้อัปเดตมาแล้วแต่ผมไม่ได้ไม่ได้อัดนะเพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กๆนะผมก็ค่อนข้างอัพมันน้อยเนาะก็จะมาอัดที่เมืองเมืองใหญ่เลยก็คือเมืองล่าสุดตอนนี้ผมเป็น Re:Zero นะผม อ่าทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมีที่ปั๊ม Energy ครับผม Energy ใหม่แล้วก็ เอ่อ Stamina แล้วก็ Extra นะผมมีที่ฟาร์มหมดเลยนะตอนนี้นะ คือเมืองใหม่มีครบทุกทุกอย่างเลยผมแล้วก็คูณเยอะด้วยนะผมอันนี้คูณสิบนะผมคูณสิบ Energy ก็ก็เยอะอยู่นะก็เยอะอยู่ปกติคูณหกเนาะสูงสุดตอนแบบเก่าเราโอเคเรามาดูตู้ใหม่กันดีกว่า ตู้ใหม่ก็จะเป็นตู้ของอ่า Re:Zero นะผมซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนส่วนใหญ่เขาจะไม่สุ่มนะผมจะไปสุ่มตัวลับกันนะเดี๋ยวพาไปสู่ตัวลับกันก่อนแล้วกันเนาะก็ตัวลับนะผมจะอยู่ขอบ map เลยนะซึ่งแบบโอ้โหไปซ่อนโคตรไกลเลยเว้ยคือกว่าจะวิ่งไปเจอนะผมไม่รู้ฝั่งไหนเดี๋ยวผมขอ insert ดูแป๊บนึงนะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้น คือมันไกลมากอ่ะเดี๋ยวขอเดินสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอเดินหาสักแป๊บหนึ่งนะแล้วบอกจุดอีกทีเพราะมันไกลเนาะโอเคเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ผมหาเจอแล้วนะครับผม โอเคครับผมผู้ชมก็โหก็จะหาเจอนะอยู่ขอบ map เลยนะผมคือมันขอบ map จริงๆเว้ยก็เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปดูนะมันมายังไงนะผมก็โอเคก็คือจุดที่เราจะสุ่มก็คือมันอยู่ขอบ map นี้เลยนะเหมือนเหมือนเหมือนของไอ้นี่เลยอะของเกรเลยผมอยู่ขอบ map เหมือนกันเลยนะเออคล้ายๆเกรเลยอยู่ขอบ map เหมือนกัน ก็ใช้ค่า Experience หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดสอง คิว เอ็น ในการสุ่มหนึ่งครั้งนะผมก็หนึ่งตัวนี้ก็ใช้เยอะอยู่นะผมเอาไปทำเป็น Elite อีกแล้วทำ Devil อีกก็น่าจะเยอะอยู่เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูแล้วกันนะสุ่มสักหกตัวนะผมเดี๋ยวไป ทำผสมนะผมก็ มันมันคือตัวอะไรนี่ผมไม่ได้ดูนะเรื่องนี้ Re:Zero ผมดูไม่จบนะ เออผมผมแค่แค่รู้ว่ามันเป็นซูบารุนะก็รู้จักตัวเดียวซูบารุเอมิเลียแค่เนี้ย ที่ตัวอื่นผมไม่รู้จักเลยเว้ยไม่เคยดูนะเรื่องนี้ สุ่มสักเจ็ดตัวแล้วกันเออเจ็ดตัวไปสุ่มทำได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ถ้าผมแนะนำให้มาสุ่มถ้าสุ่มนะก็คือเก็บ เก็บไอ้เนี่ย Experience น่ะเก็บให้แบบเยอะๆเลยเว้ยแบบ เกินเกินเกินร้อย คิว เอ็น นะประมาณสักห้าหกร้อย คิว เอ็น นะค่อยมาสุ่มไปก็คือเพราะมันอยู่ไกลเว้ยผมผมว่าสุ่มทีเดียวแล้วทำ Elite ไปเลยทีเดียวคุ้มกว่าไปคือต้องมาวิ่งสุ่มไปสุ่มมาผมไม่แนะนำนะคือแบบฟาร์ม Experience ไปยาวๆเลยเว้ย ผมดูนะ ก็ค่าพลังมันอยู่ไหนวะ นี่นะผมค่าพลังมันนะก็ สุ่มมาประมาณนี้แหละเยอะอยู่นะสองสี่หก แปดเก้าว่าผมปุ่มมาทำไมเก้าตัววะเนี่ยวัด ช่างมันแม่งมัน โอเคเดี๋ยวผมพาเดินกลับนะผมก็เนี่ยมันอยู่ขอบแบบตรงนู้นนะตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยแล้วก็เดินกลับมาเห็นปะ คือเดินมาหลังเมืองตรงนี้เห็นปะทุกคนเออคือ mark ใหญ่ๆก็คือบ้านหลังเนี้ยคือสังเกตบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังใหญ่เห็นไหมก็คือเดินทะลุเนี่ยเลยเดินผ่านช่องปุ๊บไปโผล่ริมขอบนู่นนะเออแล้วก็เจอที่สุ่มลับเลยนะครับผม ก็หรือจะเดินทางผานี่ก็ได้นะไอ้ผาใหญ่เนี่ยแต่ผมแนะนำเกิดตรงนี้เราก็เดินผ่านบ้านด้วย คือเกิดมาจุด spawn ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เดินผ่านบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยหลังนี้นะไม่ใช่หลังนู้นนะหลังนี้นะผมคือหลังใหญ่ๆนะอยู่ตรงอยู่ตรงที่ warp เลยเห็นไหม เออผมว่ามองง่ายกว่าเอ้ยเดี๋ยวโดนไม่ขึ้นวะ เนี่ยก็ คือแบบเดิน warp มาเลยนะผมก็เรา warp มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเราเห็นบ้านหลังนี้คือเดินทะลุไปบ้านหลังบ้านเลยเว้ยเดินตรงไปเลยยาวก็ไปสุ่มนะผมโอเคเดี๋ยวไปทำ elite ให้ดูกันว่าเออมัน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 เท่าไหร่นะผมค่า damage มานะ ทำ shining ก่อนอย่างแรกนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ส่วนตัวผมคิดว่าพอๆกับไอ้นี่นะไอ้ไฟแมนแต่น่าจะเยอะกว่าละ เดี๋ยวไปทำ elite ต่อนะผมมาที่แคมป์ มาดูวันนี้ตัวนี้ได้ damage เท่าไหร่วะผมผมว่ามันได้เยอะอยู่แล้วเว้ยตัวใหม่ๆมันจะมันจะเยอะอยู่นะ แล้วดูร่างต้นมันเท่าไหร่วะ โอ้สองร้อย B เยอะกว่าแอตตาแล้วอะชิวๆอ่ะทำ elite นะผมก็เดี๋ยวดูว่านี่ก่อนมีออร่าใหม่มาอ๋อเพิ่มออร่าใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมสองออร่าปะเออเพิ่มมาสองออร่าปกติมีแค่สามออร่าที่ผมยังไม่ได้ปลดนะ ดูมันจะเพิ่มออร่าเข้ามาเดี๋ยวผมไปดูปลด rank ก่อนนะ rank เพิ่ม rank เข้ามาปะ อ่าเพิ่ม rank มามา rank หนึ่งนะเอ้ยสอง rank ดิเพิ่มมาสอง rank ปกติเหลือผมมีสอง rank ก็ตันแล้วเพิ่มมาอีกสอง rank นะผม อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าทำ Devil จะใช้เยอะไหมนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเยอะเปล่านะ มาลองดูที่มันจะใช้เยอะไหม โอ้ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะไม่ต้องซีเรียสเลยใช้น้อยใช้น้อยอยู่ ขอดูค่าพลังหน่อยนะผมก็ ค่าพลังอยู่ที่ ห้า บี โอ้ก็เยอะกว่าร่างไอ ปีศาจนี้นะผมก็โอเคถือว่าเป็นตัว ตัวใหม่ก็เป็นตัวลับก็อย่าลืมไปสุ่มนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเดต map กันดีกว่าว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะก็ที่ฟาร์มที่ผมบอกไปนะผมก็มาฟาร์มมาได้เลยนะเออแล้วอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุด จุดอ่าจุดเพิ่ม energy นะผมแบบเร็วๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผมมันอยู่บนหลังคานะผมตรงนี้เลย เนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกับหลังคานู้นนะผมก็จะเป็นหลังคานี้นะคือบ้านหลังคาใหญ่อะคือถ้าเราจะไปสุ่มตัวลับก็คือเดินทะลุหลังคานู้นเลยเดินบ้านหลังใหญ่นู้นทะลุไปข้างหลังนู้นนะเออจะเจอตัวลับแต่ถ้าเรามาบ้านอีกฝั่งหนึ่งอะจำง่ายๆเว้ยคือบ้านบ้านอีกหลังหนึ่งคือบ้านอะไรอะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดปั๊ม energy เห็นไหมทุกคนก็คือถ้าเรากดปุ๊บ เสียเสีย gem แต่เราได้ energy มาถึงเก้าร้อยก็คือค่า power ตรงนี้เอง เห็นปะมันจะเพิ่มด้านหลังมาเก้าร้อยนะแต่ก็เสียเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่เลือกครับผมส่วนตัวผมอ่าเยอะๆแล้วมันมันเปลืองเกมนะผมเลยไม่สุ่มนะ เออช่วงแรกๆอ่ะโอเคน่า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 ใช้อยู่อันนี้ โอเคปะเดี๋ยวเรา ไปดูในไอ้นี่กันดีกว่าไปดูฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็อัปเดตมาก็มีประมาณเท่านี้มั้งแล้วก็ใส่โค้ดนะผมโค้ดก็จะมีสองโค้ดนะผม เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description แล้วกันเอาไว้ใครจะใส่นะผมเดี๋ยวผม ก๊อปวางไว้ให้แล้วกันเนาะจะได้ก๊อปเอาไปวางเลยง่ายกว่า ไม่ต้องมาพิมพ์ตามผมหรอก มันก็จะเป็นพวก R E พวกไอเนี่ย boost นะผม พวก boost ต่างๆนะ boost gem boost energy ครับผม ก็จะได้พวกไอ้พวกนี้ครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นที่วิดพื้นใหม่ครับผม ก็จะได้อยู่ที่พันเลยนะ พันเก้าผมตรงนี้นะ ก็ต้องไปอัพค่าไอ้ที่เรียก fragment นี่ครับผม ก็ อันนี้ดีนะผมสำหรับค่าแรงก็อยู่ที่ ยี่สิบ โอ นะผม ส่วนตรงนี้เป็นที่ปั๊มเอ็กซิเลียนใหม่นะผมก็ จะได้เยอะกว่าเดิมมากเลยนะ เพราะมันเป็นจุดใหม่ล่าสุดเนาะมันเลยได้เยอะนะครับ ก็ฟาร์มตรงนี้แปลยาวผมส่วนตัวผมน่าจะฟาร์มอีกนานเลย เอ เอฟ เค อย่างนี้นานๆแล้วก็หาตัวใหม่จนครบนะผมถึงจะ ปลดจากนี้แล้วไปฟาร์มที่อื่นนะผม ก็ค่าใช้ แปด โอ นะผม โอเค เดี๋ยวผม ฆ่าตัวเองแป๊บบางทีเกียจเดินไกลเพราะ map นี้ map ที่เข้ามาใหม่เนี่ยคือ map ล่าสุดเนี่ยโคตรใหญ่เลยเว้ยคือแบบเหมือนให้ทุกคนคิดซะว่าเหมือนแบบ map Fairy Tail อะเออให้คิดซะว่าเหมือน map Fairy Tail เลยมันเป็น map ใหญ่เลย map รวมไอ้ปั๊มมันเนาะ เนี่ยเหมือน Fairy Tail อันนี้เลยเออเหมือนกันเลย ก็เมื่อกี้ผมพูดถึงอะไรนะเกี่ยวกับค่าอะไรนะ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ผมจะไปดู Sword Art นี่มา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  ก็ Sword Art ตรงนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มไอจุดเพิ่มนะผม Experience นะผมเพิ่มคูณมาให้นะผมปกติอยู่ที่หกร้อยกว่านะผมหกร้อย หกร้อยห้าสิบมั้งจำไม่จำไม่ได้นะก็จะเพิ่มมาเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบก็อย่าลืมมาอัพกันนะผมฐานตรงนี้นะเราอัพฐานนะผมเป็นสิ่งที่ทำให้เราคูณ Experience ได้เยอะมากแล้วก็ Practical นะผมก็คูณคูณมาอีกหนึ่งนะบวกมาอีกหนึ่งนะผมปกติสิบเอ็ดนะผม โอเคแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อ่าตรงนี้นะผมคือทุกคนจำเลยเว้ยเวลาอัปเดตทุกอัปเดตมันจะมีไอ้พวกเนี้ย e e b t b เอ่อ อ่า ability อะไรสักอย่างนะเออมันจะอัปเกรดเข้ามาเห็นไหมทุกคนเนี่ยก็จากยี่สิบแปดก็กลายเป็นสามสิบสี่ก็อย่าลืมไปฟาร์ม point นี่นะผม point นี่มันไม่สามารถคูณได้นะผมก็ต้อง ไปฟาร์ม เอ เอฟ เค เอาในอ่า God of High School ผม เอ เอฟ เค ไปยาวๆหรือดองก็ได้ผมคือแบบถ้าเราไม่มีอะไรทำเราก็ดองแล้วก็เอามาอัปเกรดนะผมก็ God of High School อยู่นี่เนาะ ก็เข้ามาแล้วก็เจออย่างนี้เลยแล้วก็ต่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้ทีละห้ามันไม่มีสมุดคูณเนาะตอนนี้นะ ก็กิมมัวมันก็ยังไม่มี กิมมัวใหม่มาคูณนะผมก็เออกิมมัวใหม่มีมาด้วยนะเดี๋ยวผมลืมบอกไปกิมมัวใหม่ผมไม่แน่ใจว่าหาไงน่าจะตีบอสหรือเปล่า มันจะเป็นสีดำๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองตีดูหน่อยแล้วกัน ผมไม่เคยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากิมมัวใหม่นี้ได้ยังไงนะก็ คือคิดได้อย่างเดียวคือน่าจะตีบอสนะแต่โอกาส drop เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าจะดีกว่าเล่มเล่มที่ผมใช้อยู่ล่าสุดนะ ไอ้สมุดตัว เอ็ม เนี่ยครับผมดีกว่าตัว เอ็ม อีกนะซึ่งมันจะเป็นกิมมัวตัวใหม่เลยผมที่ทำให้คือมันปกติเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยเยอะสุดแล้วนะ ก็จะมีอ่ามีดีกว่านี้ก็ก็ดีเหมือนกันครับผมก็อยากดีเหมือนกันก็ใช้ของที่ดีกว่าอยู่แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมรอผมตีบอสสักครู่นึง ไม่ต้องตัดหรอกมั้งเนี่ยเออเดี๋ยวก็ตายละ ไม่รู้ว่าได้ป่ะเหมือนกันนะผมไม่ไม่มีดวงอยู่แล้วเนาะเรารู้ๆอยู่ โอ้ไม่ใช่อ่ะผมไม่ได้ว่ะ ได้กิโมวินวอล์กมา Dimension กิโม นี่เนาะได้กิโมไอสีเหลืองมา ก็นั่นแหละครับกิโมใหม่น่าจะลองมาตีบอสเดี๋ยวผมจะลองตีไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวถ้าได้กิโมใหม่มาเดี๋ยวผมก็จะมาลงกันอีกทีหนึ่งว่ากิโมใหม่หาไงนะผมโอกาส drop เท่าไหร่นะผมฟาร์มเท่าไหร่ถึงจะได้นะเดี๋ยวก็มาลงอัปเดตกันช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะไม่มีอะไรอัปเดตเนาะก็ช่วงนี้เอ่อช่วงนี้มันไม่มีอะไรจริงๆเว้ยเดี๋ยวอาจจะต้องหาเกมอื่นมาเล่นข้ามเวลานะผมก็มันไม่มีอะไรเนาะผมค่อนข้างจะเบื่อๆแล้วอะ ส่วนออตาก็อัปเดตทีก็ไม่มีอะไรมากมายนอกจากเราไม่ต้องไปฟาร์ม แล้วก็ต้องรอมันอัปเดตเหมือนเคยนะผมก็อาจจะเบื่อๆนะผมอาจจะต้องไปหาเกมแนวอื่นมาเล่นด้วยนะผมก็ใครอยากดูผมก็ยังดูไปเรื่อยๆนะผมก็เหมือนเดิมนะ โอเคอาจจะหาเกมแนวใหม่ก็มาให้ดูเพื่อความสนุกกันแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเบื่อกันไปผมผมก็เบื่อขนาดผมเองยังเบื่อเลยใช่ปะเออทุกคนไม่เบื่อได้ไงใช่ไหมผมผมก็ยังเบื่อเลยผมตัวเองผมเนี่ย ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ผมสำหรับอัปเดตอ่า Anime Punching ส่วนใครหลายใครใครอยากให้แนะนำอยากให้ลองเล่นแบบไหนก็คอมเมนต์ได้นะผมเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้นะผมก็มาอัดคลิปมาดูถ้าพอรู้พื้นฐานก็จะมาอธิบายน้องๆที่ยังเล่นไม่ค่อยช่ำชองนะผมก็ผมอาจจะมีประสบการณ์กว่านิดนึงอะไรวันนี้ก็จะมาบอกกล่าวกันได้นะผม โอเควิดีโอนี้อาจจะยาวเกินไปสักหน่อยสักสิบนาทีสิบห้านาทีก็ขออภัยด้วยครับผมก็ไม่ไม่ค่อยชอบตัดคลิปแล้วเนาะสไตล์ผมก็ชอบคลิปแบบ ด้นสดนะเออก็โอเค น่าจะมีประมาณนี้ผมสำหรับทุกคนคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับผมก็โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจ้า บ๊ายจ้า